好戏开场了。
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชม World Class Replay กันนะครับ เป็น World Class ที่ ไม่ไม่ได้เห็นกัน ไม่ได้เห็นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จี FT นะครับ เป็น ที ดี Tier เก้า จากจีนนะครับ ผู้เล่นคนนี้ชื่อว่า Pony underscore bot underscore destroyer underscore สี่สิบเจ็ด นะ Pony bot destroyer สี่สิบเจ็ด นะครับ เออชื่อยาวดีผมเรียกโพนี่แล้วกันนะครับ ก็มาในรถคันนี้ฮะของจีนนะ ที ดี จีนครับ อยู่ใน map cliff หรือ map ผาแล้วก็คันแรกเห็น ไอ เอส ห้า ยิงเข้าไป แปดร้อยสามสิบห้า นะครับ โอ้โห นัดแรกจังๆครับ เจาะเกาะเข้าไปเต็มๆ ที ดี จีนนี่เขาบอกเลยว่าแรงนะแรงเลยแหละนะ แล้วก็หน้าแข็งแล้วก็คันที่สอง Object แต่ไม่เอาเอา ไอ เอส ห้า คันเดิมครับสองนัดครับกลับลงรถไปครับ อือ Object เจ็ดศูนย์ห้า เดินผ่านๆครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งโหลดนานนิดนึง แต่แรงสะใจแล้วก็หายไปอดครับ แต่โอนี้ครับยังอยู่ครับ แล้วก็เล็งโอนี้แต่หายไปแล้วแล้วก็ยิงครับ เลือดเต็มๆ โอ้โหโผล่มาอีกที เลือดเหลือสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ โอ้โห แรงจริงๆนะฮะ แรงจริงๆ นี่แค่ลูก เอ พี ปกตินะฮะ ยังไม่ใช่ลูกทองนะ ลูกทองลูกฮีท เอามาสามนัดนะครับ โพนี่มา snipe อยู่ตรงนี้ครับ map นี้ครับ อยู่ในห้อง tier เก้าครับ มี tier เจ็ด tier แปด tier เก้า ไม่มีจอนครับ อยู่ฝั่งใต้นะครับ เปิดมาถึงวิ่งมายิงตำตำตำเลยนะ แม่แต่ละนัดนี่สะใจ สะใจจริงๆ มี mark มาด้วยนะ ที่ปลายกระบอกปืนเห็น mark อยู่สอง mark สำหรับโพนี่นะ แข็งบอกเลยว่า ที ดี จีน สายนี้แข็งนะครับ หน้าแข็ง หน้าแข็ง ข้อเสียก็อย่างที่รู้ๆกันก็คือป้อมมันไม่มีนะครับ มันหมุนป้อมไม่ได้ แล้วก็เป้าจะใหญ่นิดนึง แต่แรงสะใจแน่นอน ตระกูลประมาณว่าประมาณ ไอซูซูร้อยหนึ่งห้าสองอะไรประมาณนั้นนะครับ แรงๆประมาณนั้นแต่ของจีนนี่หน้าแข็งนะฮะบอกเลยว่าหน้าแข็ง ความแรงนี่พอกันนะ แต่ความเบี้ยวนี่ก็ไม่รู้ว่าใครเหนือกว่าใครนะความเบี้ยว <laughs> โพนี่เดินครับโอ้โหเป็นทีดีไม่มีป้อมที่เล่นได้ดุดันนะฮะ มาลุยกับเพื่อนด้านหน้านะครับเล่นกับ Heavy Tank Heavy Tank นี่เขาก็กำลังยิงเอ้าเพื่อนโดนครับ เพื่อนโดนครับ ห้าสิบ ที พี บอกบอกโดนเนี่ยครับ ตรงนี้แหละฮะแล้วก็เพื่อนนี่โพนี่หันไปแล้วก็บลายครับโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับทีเดียวอยู่โอ้โหสุดจริงๆคนนี้ทีเดียวอยู่ ไม่ไม่เห็นด้วยแล้วไฟก็ไม่ติดด้วยนะ นี่ตั้งแต่เดินมายังไฟตั้งแต่เล่นมาไฟยังไม่ติดเลยนะแต่โพนี่มาแล้ว เก็บไปสองคิวนะครับบลายทีเดียวอยู่เลยนะฮะยิง ที ดี จีนเข้าไป ที สามสี่ สอง จี เอฟ ที นะรุ่นน้องนะเทียเจ็บยิงเด็ก ยิงเด็กเอ้าเห็นโปเกโต้สี่สิบหกครับ ทักเขาหน่อยครับซัดเข้าไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ แรงๆแล้วเพื่อนซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับวิ่งมาตายนะ โอ้นี่มาเล่นข้างหน้าเลยครับ ไม่มีป้อมไม่สนใจครับ ถือว่า หน้าหนาแล้วก็แรงเอาแรงเขาว่าครับโอ้โหเล่นยากด้วยนะฮะคือตำแหน่งนี้มันต้อง เนี่ยครับมันต้องคอสเข้าไปตรงกลางเนี่ยครับซึ่ง มันไม่มีป้อมอ่ะถ้ารถมีป้อมมันหันป้อมรอได้แต่โพนี่ไม่สนครับโพนี่ ยืนสง่าเลย <laughs> ยืนตระหง่านไปเลยครับซัด ไอ เอส สอง เอ็ม เข้าไปเจ็ดร้อยสิบหกครับ ยิงแล้วถอย ยิงแล้วถอยแล้วจะไงครับจะยิงอีกก็ออกไปตั้งตั้งรถใหม่อย่างนี้เหรอ เอาจริงนะเอาจริงนะ เอาจริงแล้วโอ้โหเอียงรถเข้าใส่เลยครับ ไอ เอส สอง เอ็ม คันเดิมครับโอ้โหโดนเข้าไปอีกหกร้อยห้าสิบครับนี่แค่เบาะเบาะนะฮะ เบาะเบาะครับ มันมันแม่นพอสมควรนะสำหรับปืนขนาดนี้นะ โอ้นี่เล็ง อี บี อาร์ Horse ข้างบนครับ ถ้าถ้าถ้าโดนขึ้นมาแล้วตายขึ้นมานี่ฮาเลยนะ เหลืออยู่สามคันครับตอนนี้ทีมของโพนี่ครับ สามคันสุดท้ายครับเหลือโพนี่ คันหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ห้าสิบ ร้อยยี่คันหนึ่งแล้วก็ Scorpion G อีกคันหนึ่งเท่านั้นนะ เอาไปแล้วครับ ห้าสิบ ร้อยยี่ไปแล้วครับเหลือโพนี่กับ Scorpion G ครับ สองคันครับตรงนี้มี อี มิว สองครับ รอเอ้าแต่คนรับเคราะห์ครับนี่ครับ ที สามสิบ มารับเคราะห์แทนแหม <laughs> วิ่งมาบล็อกให้ อี มิว เลยนะ เขาคงไม่รู้ตัวนะ <laughs> เขาคงไม่รู้ตัวว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนี้คันหนึ่งเอ้าข้างหลังครับชาลีเทียเข้าครับ ชาลีเทียอืมเล่นเอ้ายิงชาลีเทียทำไรชาลีเทีย เวลายิงก็ต้องยิงอย่างนี้นี่จะเอาแท็กนี่ต้องได้ damage ด้วย โอ้แล้วหันหน้าใส่ด้วยนะครับบล็อกไปสองร้อยสามสิบวิ่งชน อุ้ยแค่ชนก็ลงไปสองร้อยห้าสิบสี่นะฮะแล้วก็ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ด้านหลังซูร้อยยี่สิบสองเข้าครับ แต่ซูยิงอะไรครับซู ซูยิงอะไรครับ ผมหันหลังให้ยิงคุณก็ไม่ยิง นี่ครับ หันหน้ามาแล้วครับ เอ้า หันหน้ามาคุณก็ยิงแท็ก รอผมยิงแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เขายิงเขาต้องยิงอย่างนี้ครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ นัดนัดหนึ่งนี่เอาขนาดนั้นนะฮะ คันสุดท้ายนะครับ สำหรับโพนี่ครับ เหลือคนเดียวครับ หนึ่งต่อห้าไปครับตอนนี้ สกอร์เป็นจีเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ซูร้อยยี่สิบสองเรียบร้อยครับ เด็กๆครับ สำหรับ tier เจ็ดนี่เด็กๆครับ เหลืออีกสี่คันครับ อีมิวสอง ชาฟูตัว เซนจูเรียนห้าทับหนึ่ง แล้วก็ อี บี อาร์ Hodge นะครับ สี่หนึ่ง นะครับตอนนี้ โพนี่ถอยยาวๆฮะ <laughs> โพนี่บอกถอยยาวๆฮะ เวลาจะเข้ามานี่เข้ามาทีละคันนะฮะ อย่าเข้ามาลุมนะ เออ รับไม่ไหว <laughs> โพนี่บอกรับไม่ไหวนะ เมื่อกี้เห็น อี มิว สอง นี่เลือดยังเหลืออยู่เยอะนะ ส่วนคันอื่นๆนี่จำไม่ได้ อ้าว มีคนไปแคปครับ มีคนไปแคปครับ โพนี่ตอนนี้ยิงไปห้าคิวแล้ว โพนี่ถอยอีกครับ ไม่ไหวครับ ถ้าเข้าไปนี่เป็นกับดักแน่ๆ โดนลุมแน่ๆนะครับ โดนเข้าด้านข้างด้านหลังนี่จบเลยนะ สำหรับรถที่ไม่มีป้อมเนี่ย ถอยครับ เอ้า ไฟติดครับ ไฟติดครับ มียิงเข้ามาครับ เอ้า เห็นแล้วครับ ชาฟูตัวครับ เล็งครับ แล้วก็ไม่โดนฮะ นี่เป็นนัดแรกที่ยิงไม่โดนนะฮะ นี่เป็นนัดแรกที่ยิงไม่โดนนะครับ ด้านบนน่าจะมีเพราะว่าเมื่อกี้ไฟติด หรือว่าเป็นชาฟูตัวที่เห็น เอา อีมิวครับ อีมิวโผล่แล้วครับ อีมิวโผล่แล้วฮะ ตรงนี้ครับ อืม โหนี่พยายามจะปิดตัวรถนะฮะ กำลังมองหาที่เหมาะๆให้ตัวเอง อี บี อาร์ Horse ก็ยังอยู่ข้างหน้าครับ ข้างบนน่าจะมี ห้าทับหนึ่ง นะ น่าจะนะ น่าจะมี อันนี้ผมเดานะฮะ เพราะว่าผมก็มาดูพร้อมกับท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันมันดี <laughs> มันดี ถอยยาวๆ เอาทางนั้นไม่แคปต่อแล้วนะครับ ทางนั้นบอกลุมเลยดีกว่า สี่คนเนี่ยสบายๆนะ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้นะครับ อ้าวไม่มากันเหรอ กลัวนะ เจอปืนเดิฟๆขนาดนี้เข้าไป กลัว เข้ามาเลย เหลือเลือด เออ เหลือกระสุนอีกเยอะนะครับ เอ พี หก นัด ลูกฮีทยังไม่ได้ใช้นะครับ สามนัด แล้วก็ลูก เอช อี เจ็ด นัดนะครับ โอ้โห โหนี่ถอยยาวจริงๆนะ ค่อยๆถอยมาทีละจังหวะ ทีละจังหวะนะฮะ มีใครจะตามเข้ามาไหม ไม่มีใครเข้ามาดูเลยเหรอ ทุกคนกลัวอ้าวมาครับ อีมิวสองครับ เห็นแต่หัวนะ เล็งเห็นตัวอยู่แวบๆ มันมีอะไรบังอยู่สักอย่างนะ โพนี่ ยังไงดีครับโพนี่ เนี่ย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 ตรงเนี้ย นั่นแหละครับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครับ เต็มเต็มครับ เอ้า โดนตัดแทร็กครับ ซ่อมครับ โพนี่ซ่อมครับ เอ้า โดนตัดแทร็กอีกทีครับ โอ้โห โดนแล้วหนึ่งนัด แล้วก็โดน อี บี อาร์ Horse ทางด้านซ้ายนะฮะ นั่นแหละฮะ เห็นตัวแล้วด้วยนะครับ อี บี อาร์ Horse อื้อหือ ร้อยกว่าๆนะ แหม่ ชาฟูตัวเข้าครับ อ่า เก็บชาฟูตัวได้ครับ โอเคครับ เก็บ autoload ได้หนึ่งคันครับ โอ้นี่หันไปทาง อี บี อาร์ ครับ เหลืออีกสามคันเท่านั้นครับ อีมิวโดนไปทีหนึ่งเจ็ดร้อยกว่านี่ร้องอ้าวมาครับ มาแล้วก็ เน้นๆเรียบร้อยครับ อีมิวครับ อีมิวเข้ามานี่โผล่ไปถูกจังหวะจริงๆโพนี่ เหลือแค่สองคันเท่านั้นเนี่ยห้าทับหนึ่งนี้เขาไปไหนเนี่ยเอา อี บี อาร์ มาเข้าเลยตอนนี้ อย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ วิ่งเข้ามาตายฮะเรียบร้อยครับแปดคิวครับแปดคิวครับ อีกคันเดียวอย่าบอกนะ เอ เอฟ เค อย่าบอกนะ เอ เอฟ เค โอ้โหโพนี่ขำเลยฮะ วิ่งเข้ามาตายแท้ๆนะสำหรับ อี บี อาร์ Horse นะ ห้าทับหนึ่งไปไหนเอ่ยห้าทับหนึ่งนี่ last spot อยู่ตรงกลางไงนะ แต่ก็ยังไม่เห็นนะตอนนี้นะ โอ้นี่แปดคิวแล้วได้ภูมิเดิลแน่นอนนะ ยิงไป เจ็ดพัน กว่านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ เจ็ดพัน นะ เพราะว่าโอนี้ก็ยิงเข้าไปนะครับบลายโอนี้แบบเลือดลดเห็นๆนะ แล้วก็มี ที่ยิง อ่า ที สามสี่ สอง จี เอฟ ที อีกนะ ที ดี จี นะ <laughs> ที่บลายไปแล้วก็ได้คิวนั้นอีกคันหนึ่งนะ เออไม่รู้เป็นเท่าไหร่แล้วนะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้แปดคิวไปแล้วนะครับ คันสุดท้ายครับ เวลานี้เหลือเฟือครับ สี่นาที เหลือ สี่นาทีนะครับ เซนจูเรียน ห้าทับหนึ่ง ครับ วิ่งไปดูตรงกลางหน่อย น่าจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่านะฮะ ถ้า เอ เอฟ เค นี่โพนี่นี่ยิ้มเลยนะ มันก็จะอืดๆหน่อย ขึ้นเนิน ถ้า เอ เอฟ เค อยู่ที่เดิม ไม่น่าจะ เอ เอฟ เค ที่เดิมนะ เพราะว่าโพนี่ขึ้นไปเล่นตรงกลางก็ ก็ยังไม่เห็นนะ ถ้าไม่ เอ เอฟ เค แล้วทำไมไม่มาเล่นกับเพื่อน เอาเจอครับ อย่างที่คิดครับ เอ เอฟ เค จริงๆครับ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ แหม อันนี้แบบ ยิ้มเลยนะ ยิ้มไปเลยครับแบบนี้ โอ้โห เวลาเหลือเฟือนะครับ อีกนัดเดียวเรียบร้อยครับ เก้าคิวแน่นอนนะ เล่นเลยเล่นเลยนั่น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 มันเป็นอย่างนี้นะคนเรา <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะแหม
敌方坦克被击毁。
เรียบร้อยครับ เก้าคิวครับ โอ้โห แต่ไม่รู้ว่ายิงไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ พอรู้ว่า เอ เอฟ เค เนี่ยเล่นใหญ่เลยนะ Pony underscore bot underscore destroyer underscore สี่สิบเจ็ด นะครับ M แตกไปนะครับ ได้ Leslie Water นะครับ ได้ Kolobanov Steel Wall นะครับ High Caliber Tanker Sniper ก็มานะครับ แล้วก็ Top Gun นะครับ ได้เงินมาแสนหนึ่ง แล้วก็ค่าประสบการณ์ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ โอ้โห ยิงไปเพียบนะ ดูรายชื่อนะครับ นี่ ขึ้นหลักหมื่นนะ ขึ้นหลักหมื่นนะ ยิงไปหมื่นหนึ่งนะครับ กับ สามร้อยยี่สิบสอง นะ โอ้โห คันอื่นหมื่นเนี่ยยังพอว่านะ คันนี้ยิงหมื่นนี้แทบจะไม่ได้เห็นเลยนะ สำหรับ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จี นะ เอฟ ที ของจีน ที ดี จี นี่ เก้า คิว นะครับ ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ สูงมากเลยนะ สูงจริงๆนะ ยิง สิบเก้า นัด เข้าเป้า สิบแปด นัด เจาะเกราะทุกนัดครับ สิบแปด นัดล้วนนะฮะ โอ้โห เอาเรื่อง บอกเร็วเอาเรื่อง damage หมื่นนะครับ บล็อก สองพันสองร้อย นะครับ บัญชีพรีเมียมนะ หักค่าซ่อมไป หมื่นสามพัน ค่ากระสุน สามหมื่นสามพัน นะครับ เหลือเงินมาใช้ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ เอาเรื่องจริงๆนะ คันนี้นะ โอ้โห สุดยอดนะ สำหรับโพนี่ โอ้ สนุกดีนะ สนุกดีจริงๆนะ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์กันได้เลยนะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ